Ninja Star Fish สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มกันดีกว่านะครับ พร้อมกันหรือยังครับ ไปดูกันเลย ตัวแรกก็คือ แพะ goat แกะ sheep ไก่ chicken เป็ด duck บ้านไร่ farmhouse ม้า horse วัว cow หมู pig เรามาเล่นเกมจับคู่กันดีกว่า ช่วยน้องนินด้วยนะคะ เราไปเริ่มกันเลย อันแรกก็คือ บ้านไร่ Farmhouse ตัวต่อไปก็คือ ม้า อยู่ไหนนะ ตัวนี้ ตัวนี้ เอ้า เจอแล้วอยู่นี่เอง ม้า horse ตัวต่อไปก็คือ แพะ ตัวนี้ ตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ แพะ goat ตัวต่อไปก็คือ วัว วัวอยู่ตรงไหนนะ ใช่ตัวนี้ไหมครับ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ หรือว่าตัวนี้นะ วัว cow ตัวต่อไปก็คือ หมู หมูคือตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ เจอแล้วอยู่นี่ไง หมู pig เป็ดอยู่ตรงไหนนะ ตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ ใช่แล้วตัวนี้ไง เป็ด duck ตัวต่อไปก็คือ แกะ แกะอยู่ตรงไหนนะ ตัวนี้หรือเปล่า หรือว่าตัวนี้ แกะ sheep ตัวสุดท้ายแล้วหาไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ไก่ chicken ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่มาเล่นกับน้องนิน เดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันอีกนะครับ บาย Please click to subscribe.